ลูกค้าของคุณคือใคร คู่แข่งของคุณคือใคร แล้วคุณมีดีอะไร
ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยคิดว่ามันง่าย
ใครจะบอกว่าโอ๊ยขายแพงไม่มีลูกค้าหรอกไม่มีใครซื้อหรอกผมไม่เชื่อ เพียงแต่ว่าคุณหาเจอหรือเปล่า สินค้าคุณไปถึงหรือเปล่า
แต่บางทีไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ว่า คุณไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่คนที่บอกคุณได้คือลูกค้า
ส่วนมา EP นี้มันก็จะเป็นเบสิกของการตลาดเหมือนกันนะครับ มันคือ STP
ครับ
ครับ STP คืออะไร เดี๋ยวให้ดร.วิรัตช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับผม ในการตลาดสิ่งที่ควรรู้ระดับแรกเลยก็คือ 4P ที่เราคุยครั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็ 7P คือตัวต่อยอดนะอันหนึ่งที่เราจะต้องทำนะครับในการที่ไปทำให้แบรนด์เราเกิดด้วยก็คือ STP 3 ตัว S มาจากไหนมาจากคำว่า segmentation นะ segmentation ก็คือเราจะเอาแบรนด์เราไปอยู่ในกลุ่มไหนดี นะในตลาดที่เป็นคนแก่ตลาดที่เป็นเด็กหรือตลาดที่เป็นวัยรุ่นนะอันที่2ที่เราต้องไปวิเคราะห์ก็คือ target marketing สมมติบอกว่าเราต้องการไปเข้าไปอยู่ในตลาดวัยรุ่น สิ่งที่เราต้องรู้ว่าแล้วตลาดวัยรุ่นมันชอบอะไรนะอันที่เราต้องไปเจาะเลยก็คือว่าแล้วไอ้ตลาดวัยรุ่นเนี่ยไอ้ target marketing เราเนี่ยเอาอายุเท่าไหร่ เอาเด็กวัยรุ่นที่จบมหาลัยหรือเด็กวัยรุ่นที่อยู่ปวชปวส มันพฤติกรรมต่างกันนะนี่พอเรารู้2สิ่งตรงนี้ขึ้นมาเราค่อยมา position แบรนด์เราว่าเฮ้ยฉันจะไปเอาอะไรไปขายจุดขายของเราคืออะไรคือ position นะพอเราได้เรื่องของการทำ positioning แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราไปคิด 4P ง่ายขึ้น
อือฮึ
นะมันทำให้เราไปคิดเรื่องของ marketing tool อย่างอื่นง่ายขึ้น
อือฮึ
นะครับถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไอ้ตัว STP อ่ะเราคุยลูกค้าเป็นหลัก เนาะ 4P เรามีตัวสินค้าเป็นตัวเริ่มต้น นะนั้นสินค้าจะเกิดได้ต้องมีราคาถึงจะขายได้ จะขายที่ไหนคือ place นะครับแล้วก็โปรโมชั่นเป็นตัวช่วย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ย STP ช่วยให้รู้ว่าเราจะไปเจาะกลุ่มไหนเราจะไปอยู่ในตลาดไหน target จริงๆเราจะเป็นใครนะครับแล้วเราวางจุดขายเราอย่างไร บวกกับสินค้าเรามันถึงจะไปวางการจำหน่ายในการที่ร้านค้าง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จัดซื้อจะถามเราแน่นอนว่าตกลงคุณจะขายใคร เพราะว่าฉันจะได้ไปวางเชลฟ์ถูก
อือฮึ
เพราะเชลฟ์เหล่านี้ที่เขาวางตาม target
อือฮึ
ของลูกของร้านเขาเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายมันจะทำให้เขาโปรโมทร้านได้ง่ายขึ้นว่าถ้าคุณอยากจะหาเรื่องนี้
อือฮึ
เราเป็นคนอายุเท่านี้เราจะรู้แล้วเราจะไปโซนไหนดี
อือฮึ
นึกภาพเนาะเพราะฉะนั้นการทำ STP คืออันแรกเลยที่วิเคราะห์ก่อนลูกค้าคือใครกลุ่มไหนที่เราจะเจาะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นการสร้างและจุดขายที่เราแตกต่างกับคู่แข่งล่ะก็คือ positioning
Positioning บางที เราจะต้องอยู่ระดับไหนยังไงบางทีคนอาจจะมองภาพไม่เห็นคือถ้าให้ผมตามที่ผมเข้าใจนะ positioning เราคือเราจะวางไว้เป็นพรีเมียม
อืม
เราจะวางไว้เป็นแบบ value
อา
หรือเราจะวางไว้เป็นแบบ mass หรือเราจะวางไว้เป็นแบบไหนก็แล้วแต่ positioning อ่ะจริงๆแล้วการที่เราจะ เจาะหรือการที่จะวางเนี้ยมันจะต้องมีเรื่องของ การวิเคราะห์คู่แข่งเข้ามาด้วย
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่
มันจะไม่ใช่มองแค่ลูกค้าละ
อืม
เราต้องมองดูแล้วว่าถ้าสมมุติว่าเราจะวาง positioning นี้ ใครเป็นเจ้าตลาดอยู่
ใช่
ถ้าสมมุติว่าคนนี้เป็นเจ้าตลาดอยู่เขาเก่งด้วยอะไรอะไรยังไงหรือ
อืม
ถ้าสินค้าเราดีแล้วเราอยากให้ทุกๆคนได้ใช้เข้าถึงง่ายเราก็สินค้าเราดีแหละแต่เราจะวาง positioning ให้มัน mass
อืม
ราคาอาจจะไม่ได้แพงก็ได้ หรือบอกว่าเอ้ยฉันมีงบการตลาดเยอะฉันอยากทำแบรนด์มากๆดีๆเพราะฉะนั้นฉันจะต้องมีค่าการตลาดเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นฉันจะวาง positioning ที่เป็นพรีเมียม
อืม
เราจะขายค่าแบรนด์เข้ามาด้วย ก็ถึงสินค้าอาจจะดีเหมือนกันนะมันอยู่ที่ positioning ที่เราจะไป ถูกไหมครับแล้วในความรู้สึกผมคือทุก positioning มีลูกค้าอยู่ ใครจะบอกว่าโอ๊ยขายแพงไม่มีลูกค้าหรอกไม่มีใครซื้อหรอกผมไม่เชื่อ เพียงแต่ว่าคุณหาเจอหรือเปล่า
อา
สินค้าคุณไปถึงหรือเปล่าถูกไหมหรือจริงๆถ้าคุณหาในตลาดที่ไม่มีถือว่าสุดยอด
อืม
ถือว่าคุณหาเจอแล้วแล้วคุณสามารถบิดแล้วคุณเข้าไปโดยที่ไม่มีคู่แข่งในกลุ่มเนี้ย คือว่าโอกาสที่จะ success แบบดีเลย
นะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยคิดว่ามันง่ายแต่จริงๆถ้า
อืม
position คุณไม่ชัด แบรนด์คุณไม่ได้ เขาก็เลือกเหมือนกัน
อืม
เลือกเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ ผู้ประกอบการต้องมาทำความเข้าใจก่อน
อืม
นะว่าถ้าเป็นคุณไปในร้านค้าที่ดังๆ เขาก็เลือกสินค้าเหมือนกันเพราะมันจะสร้างยอดขายให้เขาเนาะถ้าร้านค้าที่ไม่มี
อืม อืม
แบรนด์ที่ดี เราก็ไม่กล้าไปใช่ไหมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายมีคนจะเข้าไปซื้อของเขาหรือเปล่า
อืม
เนี่ยมันเป็นทางกลับกันอย่างเงี้ยขึ้นมาแต่ดีที่สุดคือต้องวิเคราะห์ให้เป็น
อืม อืม
ต้องให้รู้จักก่อนแล้วพอได้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
อืม
เราค่อยมาตัดสินใจว่าเราจะเข้า channel ไหน
อืม
อย่างเงี้ยมันอาจจะ safe กว่า
STP Segmentation
Targeting
Targeting แล้วก็ Positioning ครับก็จริงๆจริงๆในหลักการทำ
ก็
branding ของผมก็มันก็จะมี 3-4 ตัวนี้แหละเข้าไปอยู่
อืม
ในเรื่องของการทำ branding ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาลูกค้าหรือว่าผมเข้าไป
ครับ
rebranding หรือไปทำ branding ให้อะครับ สิ่งที่ผมถามเลยก็จะเป็นพวกนี้แหละ
อืม
บางลูกค้าผมบอกเฮ้ยไม่ถามหรอว่าฉันชอบสีอะไร
อืม <chuckles>
ฉันชอบโลโก้แบบไหนต้องหา
อืม
reference มาให้ไหมหรืออะไรไหมผมบอกเรื่องของ visual หรือเรื่องของภาพลักษณ์อะไรพวกนี้ผมขอวางไว้ก่อนนะ
อืม
ผมขอค้นหา ลูกค้าของคุณจริงๆจังๆก่อนคู่แข่งของคุณลูกค้าของคุณคือใครคู่แข่งของคุณคือใครแล้วคุณมีดีอะไร
อืม ใช่
STP มันคือ กลุ่มนึงแหละแต่จริงๆผมมันจะมองไปเยอะมากเลยมันจะมีทั้งเรื่องของ ดูตัวเองด้วยแล้วก็ไป analysis ของคู่แข่ง
อืม
เยอะๆเลย ในการที่จะประกอบร่างในการทำ branding
ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเขาจะมั่นใจทุกคนจะมาด้วยว่าโอ้โฮสินค้าฉันสุดยอด
อือฮึ
สินค้าฉันโอเคใช่ไหมไม่มีคู่แข่งแต่จริงๆมันมี นะครับใช่ไหมแต่เจ้าของเขาไม่ยอมรับว่านี่คือคู่แข่ง
อือฮึ
เพราะว่าของเขาเจ๋งกว่านะครับแต่บางทีไอ้สิ่งเหล่าเนี้ยมันไม่ใช่ว่า
อือฮึ
คุณไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่คนที่บอกคุณได้คือลูกค้า
ที่ได้ consult แล้วก็ได้สัมผัสลูกค้าผมว่ามีเยอะนะ
อืม
ที่สุดท้ายแล้วยังไม่รู้กลุ่มลูกค้าที่แท้จริง ไม่รู้คู่แข่งที่แท้จริง
อืม
แล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวเองดีอะไรที่สุด พอมาถามปุ๊บดีทุกอย่าง ผมบอกขอดึงแค่อย่างเดียวบางทีลูกค้าแบบไม่ได้ก็ฉันดีหลายอย่างอะไรเงี้ยผมโอเครู้แหละว่าดีหลายอย่างแต่ว่าการสื่อสารออกไปอ่ะ
อา
ผมสื่อสารหลายอย่างไปมันจะอาจจะเป็นข้อเสียได้นะ
อืม
มันจะเหมือนแบบมันจะบางทีมันจะกลายเป็นยาผีบอกนะคือว่าโอ้โหยานี้แบบดีทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงแม้ว่ายาของลูกค้าผมดีจริงๆแต่จริงๆเราต้องค่อยๆสื่อสารทีละอย่าง
ใช่
กลุ่มเป้าหมายก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นคนอยากได้อย่างเรื่องของผมขาว หรือแก้รังแค แก้ คันแค่ยาสระผมเนี่ยมันยังมีแบบหลากหลายเลยใช่ไหมถ้าเราไปผิดกลุ่มแล้วก็ไปเจอเจ้าตลาดที่เขาแข็งแกร่งอยู่แล้วอะเรา
อืม ใช่
น็อกได้เลยนะ
เงินทุนเราสู้เขาไม่ได้
ด้วยใช่
อย่างเงี้ย นะเราพอเงินทุนเราสู้เขาไม่ได้เราเข้าไปเราก็เจ็บตัว
อือฮึ
งั้นการเจ็บตัวมันง่ายกว่าเยอะเนาะ <chuckles> ในตรงนี้แต่การทำให้คุณไม่เจ็บตัวเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม อือฮึอืม
แต่ถ้าคุณวิเคราะห์ได้ดีคุณทำให้การเจ็บตัวของคุณจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้หรือว่าพูดถึง STP ก่อนนะแต่จริงๆแล้ว STP เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำแบรนด์ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของการทำแบรนด์
ครับ
เนะว่าจริงๆแล้วมันมีคอนเซปต์หรือว่ามีรายละเอียดประมาณไหนยังไงเนะ
อืม
ก็ EP นี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคได้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ